สวัสดีจ้า พบกันเช่นเดิมนะคะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิ เคลียร์พลังงานลบๆนะคิดถึงแต่สิ่งดี ความสุขความสำเร็จ โชคลาภเงินทอง ชีวิตที่ดี นะ ดึงดูดพลังงานดีๆ ดึงดูดเรื่องราวดีๆ ดึงดูดคนดี ดึงดูดสิ่งที่ดี นะ รอบๆตัวเราเข้ามานะคะอ่ะวันนี้เรามา Random กันเนาะ Random ปาฏิหาริย์ อะไร ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มาดูซิว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างในตอนนี้ในเร็วๆนี้นะปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะเป็นเรื่องอะไรปาฏิหาริย์เรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะเช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างอาจจะไม่ตรงบ้างก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยทำทำตามกฎกติกากันก่อนเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังจะได้ไม่พลาดการเป็นกำลังใจเนาะคอมเมนต์ดีๆให้กันนะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก Super Thanks ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะอ่ะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของทุกคนขออนุญาตครูบาอาจารย์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนนะแล้วก็ขอพลังงานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะ อ่ะส่งพลังงานมาส่งพลังจิตมาส่งบุญส่งบารมีมานะคะ ขอดูหน่อยว่าคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยความเชื่อและความศรัทธาเนี่ยจะมีปาฏิหาริย์เรื่องอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเราหยิบทีละใบแบบนี้บ้างวันนี้โอ้ใบแรกมาเลยนะพลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่มีความตั้งใจ พลังงานของคนที่มีความขยันขันแข็งเห็นไหมแปดเหรียญ พลังงานของคนที่สามารถ เออทำงานหาเงิน นะคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินคุณโฟกัสเรื่องความตั้งใจในสิ่งที่คุณกำลังภาคเพียรพยายามอยู่นะ เห็นไหมการเงินแปดเหรียญเขาบอกว่างานที่คุณทำนะจะ ทำให้คุณมีรายได้ ทำให้คุณมีเงิน ทำให้คุณมีรายได้เข้ามาคือมากน้อยแล้วแต่นะแล้วแต่ธุรกิจแล้วแต่องค์กรแล้วแต่งานที่คุณทำแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะเออเนาะประมาณนี้นะไพ่แปดเหรียญคือความตั้งใจ คนขยัน นะคนที่เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการหยิบจับในการตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยคุณอยากจะทำให้มันสำเร็จคุณอยากจะทำให้มันถึงเป้าหมายคุณอยากจะทำให้มัน ไปถึงจุดที่คุณอ่ะโอ้ชื่นใจนะอ่ะ แปดเหรียญ นะคนขยันคนเก่งคนที่หาเงินได้คนที่สร้างเงินได้เออเนาะไพ่แปดเหรียญอ่ะพลังงานใบต่อไปเป็นพลังงานของโอ้สิบเหรียญ บอกเลยพลังงานดีมากปาฏิหาริย์ของคุณเนี่ย คือคุณน่ะอยากทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยมีฐานะที่ดีขึ้น อยากทำให้ครอบครัวของคุณมีความมั่นคงขึ้น นะสิบเหรียญแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณยังได้รับการช่วยเหลือการ support จากคนในครอบครัวด้วยแล้วตัวคุณเองก็ชอบช่วยเหลือชอบ support คนในครอบครัวด้วยเช่นกันนะไพ่สิบเหรียญคือความมั่งคั่งความร่ำรวยการสร้างเนื้อสร้างตัวเห็นไหมแปดเหรียญสิบเหรียญคือการสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันเกิดความมั่งคั่งให้มันเกิดความร่ำรวยไพ่เศรษฐีขึ้นมานะไพ่การเงินขึ้นมาสองใบแปดเหรียญกับสิบเหรียญเป็นไพ่ที่ จะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่ามันเริ่มแบบ เกี่ยวกับเรื่องการเงินน่ะจะดีขึ้นเออนะมีพลังงานการเงินที่ดีขึ้นมีความโชคดีทางการเงินที่ดีขึ้นนะไพ่สิบเหรียญนะพลังงานคือดีมากโอ้พลังงานดีมากใบต่อไปเป็นพลังงานของไพ่แปดดาบ แปดดาบคืออะไร ความรู้สึกกังวล ความรู้สึกไม่สบายใจ นะถ้าคุณมีความกังวลหรือความไม่สบายใจเรื่องการเงินหรือกำลังหาทางออกเรื่องการเงินหรือกำลังแบบ คือคือ เนี่ยมืดแปดด้านมืดแปดด้านคือแปดดาบก็คือเนี่ยมืดแปดด้าน มันติดมันขัดมันสะดุดมันมีปัญหามันมีอุปสรรคนะเรื่องการเงินหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยคือแบบ เออมันจะมีทางออกหรือยังอะแม่ชีวิตแต่มันจะมีทางออกไหมเออหรือว่ามันติดมันขัดอะไรมันมีอะไรมาติดมาขัดมันทำให้การเงินหรือว่าโชคลาภเนี่ยมันไม่ราบรื่นมันแบบไม่คล่องตัวเลยแปดดาบเนาะอาจจะนะอาจจะเป็นวิบากกรรม เอออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอาจจะเป็นบททดสอบหรืออาจจะเป็นช่วงที่มันแบบช่วงดวงโชคชะตาณช่วงนั้นนะ นะ เออเนาะปาฏิหาริย์อะไรจะเกิดขึ้นนะกับคนที่พบคลิปเนี้ยโอ้ไพ่จัสติกมาแล้วเนี่ยคุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้นอืม แปดดาบไม่มีทางออกหรอเจอทางตันหรอไม่มีทางไปหรอมันติดมันขัดหรอมันมีอะไรมาขัดมาขวางหรอมันสุดมันติดอะไรอ่ะมันสะดุดอะไรอ่ะไพ่จัสติก คุณจะมีทางออก คุณจะมีทางแก้ ความสุข ความยุติธรรม ความชัดเจน ความเที่ยงตรง ความซื่อสัตย์ อืม นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งเห็นนะ ว่าคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจ ในการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ ซื่อตรง เป็นคนที่มีความยุติธรรมให้กับทั้งตัวเอง แล้วก็ให้กับทั้งคนอื่น นั่นหมายถึงว่าคุณไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบคุณ แล้วคุณก็ไม่ชอบเอาเปรียบใคร เออนะ คุณเป็นคนเช่นนี้ไหม แล้วคุณเป็นคนที่แบบซื่อตรงด้วยนะ ไพ่ Justice ไม่ทรยศ ไม่คด ไม่โกง เห็นไหม คุณเป็นคนแบบ คือคนดีคนหนึ่งเลยแหละ เออ ที่พบคลิปเนี้ยนะ ไพ่ Justice เนี่ยบ่งบอกถึงความยุติธรรม ซื่อสัตย์ซื่อตรง เนี่ยคุณกำลังจะได้มันคืนมา คุณกำลังจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ ถ้าคุณรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ โอ้ โชคชะตาไม่ยุติธรรมกับคุณเลย เออนะ จักรวาลไม่ยุติธรรมกับคุณเลย หรือสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรมกับคุณเลย เนี่ย คุณกำลังจะได้สิ่งตรงนั้นกลับคืนมา ความแฟร์ ความยุติธรรม ความเสมอภาค อืม คุณกำลังจะได้สิ่งตรงนั้นกลับคืนมา นี่คือไพ่ Justice ที่บ่งบอกถึงสิ่งสิ่งนี้จุดจุดนี้ อ่ะ เจ็ดดาบ ไพ่เจ็ดดาบ ความจริงจะถูกเปิดเผย อ่า นั่นหมายถึงว่าถ้ามีคน หักหลังคุณ ทรยศคุณ หรือว่า ใส่ร้ายป้ายสีคุณ หรือทำอะไรลับหลังคุณ เห็นไหม คือไพ่ไพ่เจ็ดดาบเนี่ย คือไพ่ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยเขาบ่งบอกเลย การแอบ การหลบ การซ่อน นะ ตลบตะแลงโกหก ใส่ร้าย หรือว่า มีอะไรที่มันแบบไม่โอเค เห็นไหม เจ็ดดาบ เห็นไหม เจ็ดดาบเนี่ยเป็นไพ่โจรนะ เห็นไหม <laughs> ลักดาบเขาไปแล้วเห็นไหม เจ็ดดาบนั่นคือแอบ บางคนนะแอบก๊อปปี้ผลงานคุณ โอ้ แอบดิสเครดิตคุณ อะไรประมาณเนี้ย อ่ะ อ่า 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 มันเป็นยังไง ฟ้ามีตา สวรรค์มีตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตา โอ้นะ ทีนี้ Justice เนี่ยเห็นไหม คุณกำลังจะได้ คืนความยุติธรรมสู่ตัวตนของคุณ คุณกำลังจะได้คืนความสุขสู่ตัวตนของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาเจอคนแบบไหนมาเจอเหตุการณ์แบบไหนมาเจอปัญหาแบบไหนมา ต่อจากนี้เนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานี่ไพ่เขาบอกมาเช่นนี้ นี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ นะ นี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ มาเป็น King of Swords ราชาดาบ เห็นไหม คุณจะเอาชนะ นะดวงคุณเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้น นะแล้วคุณเนี่ยจะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านอะไรที่มันไม่ดีได้แล้วคุณจะชนะด้วยนะชนะชนะปัญหาชนะอุปสรรคจะอยู่เหนือศัตรูอยู่เหนืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะแบบจะข้ามผ่านมันไปได้นะบอกเลยคุณจะเก่งคุณจะแข็งคุณจะแกร่งมากกว่าเดิมไพ่คิงดาบนะโอสิบดะสิบไม้ สิบไม้เนี่ย คือมันจะสิ้นสุดแล้วอะไรที่คุณมันต้องเจอกับความเหนื่อยความยากความลำบากความพยายามเห็นไหมหลายๆคนเป็นเดอะแบกโอ้หลายๆคนเลยเป็นเดอะแบกนะแบกภาระแบกสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ โอ้รับภาระคนนู้นคนนี้คนนั้นทั้งเรื่องตัวเองเรื่องคนอื่นหลายๆคนก็เป็นเสาหลักของบ้านอะไรอย่างเนี้ยนะโอ้ทำงานหาเงินหานู่นค่านู่นค่านี่ค่านั่นเออนะภาระหน้าที่สิ่งที่ต้องรับผิดชอบสิบ ไม้เท้านะสิบไม้เท้าตามมาด้วยหกเหรียญ บุญกุศลเกื้อหนุนบุญแรงอืม บุญแรงกุศลเกื้อหนุนเนาะบุญช่วย บุญช่วยอาจจะเจอแบบบุญเก่าช่วยบารมีเก่าช่วยสิ่งที่คุณมีความเมตตาหรือเคยช่วยเหลือใครก็อาจจะย้อนกลับมาช่วยเหลือคุณอะไรประมาณนี้นะหกเหรียญ คนดี คนมีน้ำใจ คนมีเมตตา คนมีเมตตาเออเนาะคนชอบทำบุญคนชอบช่วยเหลือ คนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์นะไพ่หกเหรียญคือไพ่แห่งการบุญ นะหรือหลายๆคนช่วงนี้อาจจะได้ไปทำบุญ บริจาคนู่นนี่นั่นก็ได้หรือหรือนะหกเหรียญตรงนี้ คุณอาจจะได้ช่วยเหลือใครบางคน ที่เขากำลังลำบากก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณ ก็ได้นะคะไม่รู้นะว่าขอความช่วยเหลือคุณในรูปแบบไหน เออนะแตกต่างกันไปบางคนก็ขอความช่วยเหลือทางด้านการให้คำปรึกษา บางคนก็ด้านการเงินบางคนก็ด้านการงานให้ช่วยแก้ไขนู่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยคือการแบบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การมีเมตตานะเออนะช่วงนี้เนี่ยคืออาจคุณอาจจะรู้สึกว่า หรือหลายๆคนที่มองคลิปเนี้ยช่วงนี้อาจจะรู้สึกอยากทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือบางคนก็จะได้รับค่าตอบแทนได้รับเงินหรือมีคนเอาเงินมาหยิบยื่นให้คือไพ่หกเหรียญนะเพราะเป็น Random นะเป็น Random นะอาจจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะอ่ะปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นกับคนที่ชมคลิปนี้อีกคะสองดาบ การเลือกการตัดสินใจ นะ เขาบอกว่าการเลือกการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหนึ่ง เชื่อในเซนส์ตัวเองนะ ถ้ามันมีอะไรที่ต้องเลือก ถ้ามันมีอะไรที่ต้องตัดสินใจ เชื่อในเซนส์ตัวเอง เชื่อในความคิดตัวเอง เคารพในการตัดสินใจของตัวเองนะ แล้วนะ การที่คุณจะทำความดีหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในการช่วยเหลือใครนะ นั่นมันคือตัวตนที่แท้จริงของคุณนะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ช่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ช่างที่ชมคลิปนี้อยู่ อย่าลังเลนะ อย่าลังเล ถ้าคุณอยากทำบุญไปทำบุญ ถ้าคุณอยากทำอะไรก็ทำนะ อย่าลังเล คุณอยากช่วยใครคุณก็ช่วย อะไรประมาณนี้นะ โอ้แล้วอย่าปิดกั้นโอกาสของตัวเองด้วยนะ เอ่อ มี มีแบบความรู้สึกตรงเนี้ย อย่าปิดกั้นโอกาสของตัวเองด้วย จงเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ จงเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะก้าวไปสู่ อ่า ความเจริญหรือความสุขที่คุณแบบต้องการนะคะ อ่ะ อย่ากลัว อย่าลังเล อย่ากังวล อืม ไพ่บอกประมาณนี้นะ หนึ่งเหรียญมาแล้ว ต้องบอกเลยปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เงินมาแน่นอนนะ บางคนมีโชคแบบฟลุกๆเกิดขึ้นนะ ได้เงินมาแบบฟลุกๆ ได้โชคมาแบบฟลุกๆ หรือหนึ่งเหรียญตรงนี้หมายถึงโอกาส โอกาสที่ดี ช่องทางที่ดี โอกาสเงินโอกาสทองนะ ความโชคดีกำลังจะมา บางคนเนี่ยมีโอกาสได้ อ่า ของขวัญชิ้นใหญ่ มีโอกาสได้ของมีค่าชิ้นงามนะคะ เออ แล้วแต่นะ แต่ละคนจะได้แบบแตกต่างหลากหลายกันไป เพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ แต่รู้ไว้เลยว่าคุณกำลังจะได้นะ บางคนได้รับโอกาส ได้รับความช่วยเหลือ บางคนเนี่ยมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ หรือบางคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง คุณก็จะได้แบบได้เงินจากอะไรอย่างอื่น อะไรอย่างเงี้ย ได้เงินพิเศษก็ได้ หรือได้ของขวัญ หรือได้บ้านได้รถ หรือได้อะไรก็ได้ที่มันเป็นของมีค่า เห็นไหม คือไพ่หนึ่งเหรียญคือความโชคดีนะ ความโชคดีนี่คือปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันคือความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สามถ้วย คุณกำลังจะได้รับข่าวดี ในสิ่งที่คุณรอคอยนะ บางคนปิดจ็อบได้ เออ นะ จบจ็อบนี้งานนี้ปิดจ็อบได้ จบโปรแกรม จบโปรเจกต์ เออ ได้ เออ จบปิดจ็อบงานได้ สำเร็จ ส่งงานผ่าน อะไรประมาณเนี้ยนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ สามถ้วยคือการเฉลิมฉลองเรื่องราวข่าวดีสิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะ เออ ถ้าใครทำงานแบบ หลายๆคนเป็นทีมเป็นกลุ่มอะไรอย่างเนี้ยนะเป็นกรุ๊ปเออนะก็ดีเช่นเดียวกันนะคนรอบตัวนะสามถ้วยคนรอบตัวดีกัลยาณมิตรดีการงานทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มดีผ่านโปรเจกต์ผ่านอะไรประมาณนี้ข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะไพ่สามถ้วยเป็นไพ่ที่แบบเฉลิมฉลองเออนะเป็นไพ่เรื่องราวความยินดีที่จะเกิดขึ้นนะอัศวินถ้วย ข่าวดีมาแน่นอนสามถ้วยมาการันตีอัศวินถ้วยขึ้นมายืนยันอีกใบหนึ่ง ปาฏิหาริย์ ข่าวดีในสิ่งที่คุณรอคอยข่าวดีในสิ่งที่คุณปรารถนานี่คือปาฏิหาริย์ของคุณนะมันเด่นเรื่องเงินนะแปดเหรียญสิบเหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญหกเหรียญเนี่ยโอ้เนาะความยุติธรรมบางคนก็ได้เงินแบบเงินชดเชยอย่างเงี้ยหรอเงินค่าคอมเงินพิเศษอะไรประมาณนี้หรือเปล่าโอ้มันจะมีแบบเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะ อ่ะใบต่อไปเป็นไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอุ้ย The Hierophant ขึ้นขึ้นขึ้นมาตรงกับหกดาบเอ้ยขึ้นมาตรงกับหกเหรียญเลยโทษที แปดดาบหกเหรียญ The Hierophant ไพ่พระไพ่สังฆราชไพ่เทพเทวดาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่เบื้องบน ไพ่ครูบาอาจารย์ให้รู้ไว้นะให้รู้ไว้เลยบุญกุศลเห็นไหมคุณอาจจะชอบไหว้พระอาจจะชอบทำบุญเนี่ยเห็นไหมเหมือนที่พูดไปหรืออาจจะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าอยากไปไหว้พระอยากไปทำบุญอยากไปอะไรสักอย่างเพื่อแบบนู่นนี่นั่นเพื่อความสบายใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ไปทำนะมันจะดีโอดีจริงๆนะอ่ะอย่าห่างบุญอย่าห่างพระอย่าห่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ คุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นคนมีบุญมีบารมีแต้มบุญคุณดีนะคุณเป็นคนที่มีบุญเก่าด้วยบอกเลยนะไพ่พระขึ้นมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะเป็นพระก็ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เป็นเทพเทวดาก็ได้นะหรือเป็นเป็นการทำบุญก็ได้เป็นการเสริมดวงเสริมบารมีเป็นการที่ไปทำพิธีเมตตาหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับการอะไรอย่างเนี้ย ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เออนะสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เป็นสิริมงคลก็ได้ นะนั่นหมายถึงว่าเป็นสิ่งที่ดีนะหรือการไหว้พระขอพรขอพรก็ได้การสวดมนต์การอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออนะนั่นแหละนะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลธรรมคุณงามและความดีโอเห็นไหมบุญคู่คุณบารมีคู่คุณองค์พระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เทวดาช่วยเหลือนะเนี่ยกุญแจ เนี่ยเห็นไหมได้ไพ่ The Hierophant เนี่ยถ้าคุณเนี่ยมืดแปดด้านอยู่เห็นไหมแปดดาบตรงเนี้ยบุญกุศลเกื้อหนุนเนี่ยมันจะมีทางออกมันจะมีทางออกมันจะมีตัวช่วยมาก็แล้วกันนะเออนะนี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะอ่ะมีอะไรอีกปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ชมคลิปนี้สองถ้วย สองถ้วย มาแหละคน คนอาจจะมาในรูปแบบของหนึ่งเลยต้องพูดเลยสองถ้วยหนึ่งเลยคนรักคู่รักคู่ครอง การช่วยเหลือจากคู่รักการช่วยเหลือจากแฟนการช่วยเหลือจากคู่ครองสองกัลยาณมิตรเพื่อนทีมงาน ลูกค้า partner หุ้นส่วน ในรูปแบบคนนะ เออปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเนี่ยบางคนก็แบบได้รับข่าวดีเรื่องการเรื่องความรักเออนี่คือปาฏิหาริย์ใครรอเรื่องความรักนะเออคุณมีโอกาสเลยเนี่ยช่วงเนี้ยจะได้แบบทำให้ถูกต้องตามประเพณีตามศาสนาของคุณเออเนาะ สามถ้วยเห็นไหมบางคนมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสทำตามประเพณีหรือศาสนาในสถานที่หรือในองค์กรหรือในประเทศหรือในอ่าเขาเรียกว่าภูมิภาคของคุณนะแต่ละสถานที่แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดแต่ละศาสนาแต่ละประเทศก็คือแตกต่างกันนะคุณอาจจะได้ทำ ถูกต้องเออนะตามประเพณีนั้นๆนะเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะอ่ะถ้ามองอย่างอื่นล่ะ มองอย่างอื่นนั่นหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งคนดีๆมาช่วยเหลือคุณกำลังจะส่งคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นลูกค้าที่ดีเป็นหุ้นส่วนที่ดีเป็นคู่ partner ที่ดีก็ได้มาช่วยเหลือคุณนะอ่ะคือสิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนนี่คือปาฏิหาริย์อ่ะใบสุดท้ายใบสุดท้าย The Tower เนี่ย บอกเลยนะ The Tower มาเนี่ยปุบปับฉับพลันกระทันหันโอ้แปดดาบเอ้ยแปดแปดไม้เท้าพุ่งเข้ามาแล้วพุ่งเข้ามาหนึ่งอาจจะมีปาฏิหาริย์ มีคนมาสารภาพรักมีคนมาขอคุณแต่งงานถ้าคุณเป็นผู้หญิงสองอาจจะมีปาฏิหาริย์ได้เงินแบบฟลุกๆเห็นไหม เห็นไหมได้เงินแบบฟลุกๆได้เงินแบบเห็นไหม พุ่งเข้ามาแล้วแปดแปดไม้เท้าเนี่ยคือพุ่งเข้ามาแล้วโอ้เนาะได้เงินแบบไม่ทันตั้งตัวได้เงินแบบฟลุกๆได้เงินแบบไม่คิดไม่คาดไม่ฝันว่าจะได้หรือมีโชคทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้หรือว่าได้อะไรที่เป็นของมีค่าของใหญ่ของโตที่คุณไม่คิดไม่คาดว่าคุณจะได้เนี่ยคุณจะได้ได้แบบโอ้ยฉันได้เหรอโอ้ยจริงเหรออะไรประมาณเนี้ยนี่แหละนี่คือปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันจะได้แบบฟลุกๆเออนะโอ้มันเป็นปาฏิหาริย์นะมันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์นะไม่คิดไม่คาดไม่ฝันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเนาะหรือบางคนก็ได้เงินจากแบบ แฟนคุณมาขอคุณแต่งงานได้สินสอดก้อนใหญ่ก้อนโตเลยได้เงินหลักล้านเออหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะเห็นไหมได้เงินจากคืนหรือไม่งั้นก็ได้บ้านได้รถได้เงินอะไรอย่างนี้คือมันได้อะไรแบบฟลุกๆอ่ะนี่มันคือปาฏิหาริย์นะมันคือปาฏิหาริย์ถ้าใครแบบโอ้ประมาณนี้แหละแม่เออนะหนูก็รอปาฏิหาริย์นี้อยู่นะอ่ะเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะอ่ะ เม้นเลย รับปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีนะเม้นว่ารับปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีที่กำลังเกิดขึ้นกับฉันนะรับปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีที่กำลังเกิดขึ้นกับฉันเมนเอาไว้นะคะอ่ะปาฏิหาริย์สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนาเทพพรหมครูอาจารย์ ปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้ปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะโชคดีค่ะสวัสดีจ้า